สวัสดีครับ อยู่กับร้าน HILO นะครับ ช่างต้าเต๋าไฮเทคนะครับ รีวิวลูกขึ้นคู่นะครับ ลูกคู่แท้ปราบเซียนนะครับเนี่ยแต่ถ้าภาษาช่างเขาก็เรียกลูกขึ้นคู่แก่ 11 ธรรมดาเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวเราลองสักห้าเปิดครับ มันมีหลายไซส์มี 3.8 3.5 นะครับ 4 หุน 4 หุนครึ่ง 5 หุน อ่ะลองเปิดแรกครับ ตัวนี้เขาเหน็บ553มานะครับ แล้วก็เหน็บ622นะครับ เห็นไหมครับ 11 HILO นะครับ หนีต่ำนะครับ ปิดเอี่ยว และคู่5นะครับ ลองเปิดหนึ่ง เดนดู เห็นไหมครับแต่คู่2นะครับเป็นต่ำแต่คู่2นะครับ โอเค ลูกชุดนี้ชุดราคา500 บาทนะครับ 3.8 หุนนะครับ ลูกคู่ปราบเซียนครับ